สวัสดีครับ วันนี้มาดูความเคลื่อนไหวตลาดนักเตะพรีเมียร์ลีกกันครับ แมนยูประกาศคว้าคุนย่า ลิเวอร์พูลใกล้ซิลเคอร์เคส อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ สอง มิถุนายน หกแปด ตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เปิด สอง รอบ โดยช่วงแรกเปิดฉากแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน และไปสิ้นสุดวันที่ สิบ มิถุนายน เพื่อให้ลงทะเบียนก่อนการแข่งขันคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า จากนั้นตลาดซื้อขายจะเปิดอีกครั้งในวันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้ จนถึงวันกำหนดเส้นตายในวันจันทร์ที่ หนึ่ง กันยายน ส่วนสาวกผีแดงได้เฮกันก่อนเลย เมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจัดการเสริมแกร่งด้วยการคว้าตัวมาเตอุสคุนย่ามาร่วมทีมเรียบร้อยแล้ว ขณะที่ลิเวอร์พูลใกล้ได้ตัวมิโลสเคอร์เคส แบ็กซ้ายจากบอร์นมัธหลังเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับนักเตะผ่านฉลุย ในทางกลับกันดีลของฟลอเรียนเวียตส์ยังไม่สมหวัง หลังเลเวอร์คูเซนยังปัดข้อเสนอรอบ สองจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโรอย่างไม่ใยดี งานนี้ทางเลเวอร์คูเซนต้องการ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านยูโร หรือต้องแถมนักเตะ หนึ่ง คน ซึ่งฮาวิเอเลียตเป็นนักเตะที่เลเวอร์คูเซนต้องการ ตอนนี้เดอะค็อปลุ้นกันยาวๆครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าพลาดครับ เพราะนักเตะมีใจมาหงแดง รอหาจุดกึ่งกลางครับ นอกจากนี้อาร์เซนอลที่ซัมเมอร์นี้มีเงินให้ช็อปจุใจ ทว่ารายแรกก็ยังไม่มา มีแต่หยิบใส่ตะกร้า ล่าสุดเล็งกระโดดร่วมแจม ไบรอัน เอมโบโม ดาวยิงเบรนท์ฟอร์ดที่เป็นเป้าหมายของหลายๆ ทีม มาช่วยเติมเต็มในเกมรุก ส่วนความเคลื่อนไหวต่างจากจะมารายงานให้ทราบครับ ชอบคลิปฟังง่ายสบายๆ แบบนี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ